สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีเช่นเคยนะคะ วันนี้ที่แคนาดา วันนี้นะคะเราออกมาเล่น toboggan กันนะคะ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศสวยมากเห็นไหม ท้องฟ้าเป็นสีครามนะคะ สีครามสวยมากนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่กันที่บ้านพักตากอากาศนะคะ ที่ Keswick นะคะ ที่ Keswick เนี่ยเขาจะมีอ่าที่ให้เรามาเล่น toboggan นะคะ หรือว่าให้มาเล่นอ่าสกี แล้วก็เล่นสไลด์ที่หิมะนะคะเขาเรียกว่า The Rock นะคะ The Rock เนี่ยมันจะเป็นเนินนะคะ ให้เราได้มาเล่นกัน แต่ตอนนี้เนี่ยเพราะว่าโควิดเขาก็จะปิดนะคะ ไม่ให้มาเล่นสกีนะคะโอ้เหนื่อย แต่เรายังคงสามารถมาเล่นสไลด์ที่หิมะได้อยู่นะคะ เป็นอะไรที่แบบฟินมาก แล้วก็วันนี้นะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ ไม่มีคนเลยนะคะ วันนี้นี่รู้สึกว่าจะเปิดเป็นวันที่สองนะคะ หลังจากที่เขาปิดมา ยี่สิบแปด วันนะคะ ด้วยที่ว่าโควิดนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่โชคดีมากนะคะสำหรับเราวันนี้พาน้องไคล่ามาเล่นแล้วก็สามีมาด้วยนะคะ ไม่มีคนเลย ฟินเวอร์มากเหมือนกับว่าทั้งสนามนี้นะคะ เป็นของเราภูเขาทั้งลูกนี่คือของเราเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะฟินเวอร์สนุกขนาดไหนตามมาเลยค่ะ ไคล่าชอบไหมคะ ชอบมาก ลูกสาวพูดภาษาไทยชอบมาก อร่อยมาก กินมาก คือทุกอย่างมากหมดนะคะ ฝึกมาดีค่ะ <laughs> Let's go Kai. มันมาก Hi Han.
Hello.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Say something.
ยินดีครับ
ยินดีค่ะ
วันนี้เล่น toboggan นะครับ เรียวเรียวไปเรียวเรียววันนี้ต้องอันตรายเพราะว่าเป็นน้ำแข็งไม่ใช่อ่ะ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 ใครละโนไม่ได้
เร็วมาก เนี่ย
Here.
ไม่ฟังไงไม่ฟัง
Oh.
ลูกไม่ฟังไง
Here. Here. Kyla, come here.
ไคล่าชอบมากอยากเล่นมาก แต่ว่าเราจะต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องเพราะว่าเขาไม่ค่อยฟังคือจะเล่นอย่างเดียวเด็กอะนะเราก็เข้าใจ แต่ว่ามันอันตราย ถ้ามันต้องมีคนเขาเรียกว่าไง มันต้องมีผู้ปกครองด้วยมันอันตรายถ้าปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียว Go คือมันลงไปเร็วมาก ดูดิ <laughs> โอ้ ลงไปถึงนู่นแล้ว มันเร็วมาก เพราะว่า คือมันมีฝนตกใช่ไหม เพราะฉะนั้นน้ำแข็งมันก็จะละลายแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบเป็นไอซ์ ไอซ์นี่คือมันจะเป็นอะไรที่ลื่นมากนะคะ ถ้าเราเล่น toboggan เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คือมันมากอ่ะ มันจะไปเร็วมาก แต่คุณต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าคุณเผลอไถลไปชนกับขอบนะคะ ขอบตรงนู้นนะคะ เผลอไถลไปชนกับขอบบอกเลยว่าหน้าแหกค่ะ เลือดสาดมีมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมาเล่นที่นี่ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังค่ะ ถึงตาของมามี่แล้วนะคะ เดี๋ยวมามี่จะสไลด์นะคะ กับไอตัว toboggan นะคะ อันนี้ นี่นะคะ ตัว toboggan อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นสไลด์กัน สามีกับลูกรออยู่ข้างล่างนะคะ ไปดูว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะคะ ไปแล้ว ว้าวว้าวชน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  ว้าว ว้าว Oh that's it doesn't go that far <laughs> ปกติจะไปถึงตรงนู้นเลยแต่ไม่รู้ทำไม เพราะว่ามันหมุนมั้งมันก็เลยมันหยุดแค่ตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันมากค่ะ สนุกสนุกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมสาวิตรีวันนี้ที่แคนาดา ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องสายเรื่องคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บาย